กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยสำนักงาน กศน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งในโครงการ Change พาน้องกลับห้องเรียน กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ปักหมุดบ้านคนพิการและผู้ด้อยโอกาสที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จำนวน 12,649 คน ได้เข้าสู่ระบบการศึกษา โดยครู กศน.ตำบลลงพื้นที่สำรวจความต้องการของผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา และนำข้อมูลเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ Caper พร้อมปักหมุดทุกบ้าน เพื่อจัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้กับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ในสถานศึกษาสังกัด กศน.อย่างเหมาะสมตามศักยภาพและความต้องการจำเป็น และสามารถศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น รวมทั้งสามารถประกอบอาชีพ มีงานทำ พึ่งพาตนเองได้ สำนักงาน กศน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 8 แห่ง ดำเนินงานตามโครงการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยแบ่งการดำเนินงานเป็น 9 ระยะ ในรูปแบบ PDCA โดยขณะนี้ได้ดำเนินการถึงในระยะที่ 5 ดังนี้ ระยะที่ 1 รับฟังการชี้แจง แนวทางการสำรวจข้อมูล ผ่านระบบ Join Zoom Meeting จากห้องประชุมศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มเป้าหมายพิเศษ ชั้น 6 สำนักงาน กศน. ระยะที่ 2 สำนักงาน กศน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประชุมวางแผน และแจ้งให้สถานศึกษาในสังกัดทั้ง 8 แห่ง ดำเนินการสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการ ระยะที่ 3 ลงพื้นที่สำรวจและปักหมุดเก็บข้อมูล แบบติดตามและสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการ รุกถึงที่ ลุยถึงถิ่น มีเป้าหมายทั้งสิ้น 426 คน มีผลการสำรวจข้อมูลผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการดังนี้ กศน.อำเภอหัวหิน เป้าหมาย 82 คน ดำเนินการแล้ว 68 คน กศน.อำเภอปราณบุรี เป้าหมาย 59 คน ดำเนินการแล้ว 59 คน กศน.อำเภอ300ยอด เป้าหมาย 38 คน ดำเนินการแล้ว 38 คน กศน.อำเภอกุยบุรี เป้าหมาย 52 คน ดำเนินการแล้ว 42 คน กศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เป้าหมาย 90 คน ดำเนินการแล้ว 90 คน กศน.อำเภอทับสะแก เป้าหมาย 33 คน ดำเนินการแล้ว 33 คน กศน.อำเภอบางสะพาน เป้าหมาย 51 คน ดำเนินการแล้ว 51 คน กศน.อำเภอบางสะพานน้อย เป้าหมาย 21 คน ดำเนินการแล้ว 21 คน สรุปผลการสำรวจ สำนักงาน กศน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น 426 คน ดำเนินการแล้ว 401 คน คิดเป็นร้อยละ 94.37 ระยะที่ 4 สถานศึกษาตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล แบบติดตามและสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการ ระยะที่ 5 ดำเนินการจำแนกข้อมูลรายบุคคล ได้แก่ ประเภทความพิการของกลุ่มเป้าหมาย ข้อมูลผู้พิการพบตัวตนจำนวน 298 คน ดังนี้ บุคคลพิการซ้อน 62 คน บุคคลออทิสติก 7 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 2 คน บกพร่องทางการพูดและภาษา 14 คน บกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ 15 คน บกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 88 คน บกพร่องทางสติปัญญา 47 คน บกพร่องทางการได้ยิน 38 คน บกพร่องทางการเห็น 24 คน และไม่พบความพิการ 1 คน ข้อมูลด้านการศึกษา พบตัวตนทั้งสิ้น 298 คน ไม่ได้เข้ารับการศึกษาเนื่องจากเหตุผลความจำเป็นต่างๆ จำนวน 220 คน เคยเข้ารับการศึกษาในระดับต่างๆ จำนวน 77 คน กำลังศึกษาอยู่ จำนวน 1 คน และความต้องการความช่วยเหลือทางการศึกษาและอาชีพ ข้อมูลความต้องการความช่วยเหลือทางการศึกษาและอาชีพ พบตัวตนทั้งสิ้น 298 คน ไม่ต้องการศึกษาต่อ 237 คน มีความต้องการความช่วยเหลือด้านการศึกษา 5 คน ด้านอาชีพ 4 คน และด้านงบประมาณ 52 คน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง